สวัสดีตอนเช้าค่ะ เมื่อคืนฝนตก เดี๋ยวก็เลยตอนเช้าจะมาเก็บยอดผักกูด เลยว่าจะพาเพื่อนๆดูยอดผักกูดของหนูนานะคะ ที่หนูนาเคยปลูกไว้เมื่อคลิปที่แล้ว ที่หนูนาขยายพันธุ์จากผักกูดตัวแปลงเก่าแล้วก็ขยายไป เพิ่มเติมที่ให้เต็มพื้นที่อะค่ะ หนูนาก็ยังไม่พอสำหรับผักกูด ที่หนูนามีอยู่ก็เลยได้ซื้อมาเพิ่มเติม แต่ว่าช่วงเนี้ยประมาณเดือนหนึ่งก็สามารถเก็บยอดได้แล้วค่ะ ยอดหนูนาก็สามารถเก็บได้วันต่อวันเลยจริงๆแล้วแต่ว่ามันก็ไม่เยอะพอที่จะขาย แต่ถ้าเว้นไว้สักประมาณ2วัน3วัน อันนี้เราจะได้ประมาณ 4-5 กรัม ซึ่งก็ ถ้าเราเหลือกินเหลือแจกก็สามารถที่จะขายได้อยู่ค่ะ ก็เอาไปวางขายในหมู่บ้าน ก็แป๊บเดียวค่ะสามารถที่จะขายได้ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปดูนะคะ ลักษณะการเก็บก็ลักษณะของผักกูดของหนูนาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหนูนาจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วก็เดี๋ยวช่วยกันเก็บนะคะ เก็บเซฟเพลินเลยนะคะ วันนี้ได้เยอะมากเลย นี่3กรัมอันนี้กรัมที่3แล้วนะคะ ที่หนูนาเก็บ เดี๋ยวหนูนาจะพาไปทำยำวันนี้น่าจะได้เยอะเลยค่ะ ก็คุยกับเพื่อนๆ เดี๋ยว ช่วงนี้หนูนาจะห่างหายไปนานนะคะ พอดีภารกิจก็เยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยุ่งหน่อยนึง ก็เลยอาจจะมาเจอเพื่อนๆ นานๆหน่อยครั้งนึง ก็ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามแล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์มีคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ หนูนาจะมาคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีคอมเมนต์หรือมี อะไรที่อยากพูดคุยก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ หนูนาจะมาตอบทุกคนเลยถ้าหนูนาว่าง แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่คิดถึงหรือว่าไม่อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ภารกิจ เหมือนเราต้องไป ทำอันอื่นเพิ่มขึ้น มีภารกิจใหม่เพิ่มขึ้น มันก็เลยทำให้ในส่วนของ เกษตร หรือว่าสวนหลังบ้านของหนูนา มันอาจจะลดลง แต่ว่าก็ยังคิดถึงแล้วก็ขอบคุณที่เพื่อนๆทำการติดตาม แล้วก็พูดคุยกันนะคะสำหรับคลิปนี้หนูนาต้องลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ